เวลาอันแสนเศร้า สามีใกล้ตาย หมอบอกแล้วเป็นเวลาสุดท้าย แม่ย่าเข้ามายุ่งกับลูกเลี้ยง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็ได้ข่าวเศร้าอีกแล้วนะคะ จากพี่คนไทยเนาะ เริ่มเลยนะคะ นี่ยายจ๋าก็ล่างไว้นะคะ ในส่วนหนึ่งเนาะ สามีป่วยนะคะ เวลาสุดท้ายของชีวิต มีลูกนะคะ สามีมีลูกเนาะ เข้ามาจัดแจงทุกอย่าง เพราะเขาก็อายุมากกว่า 20 กว่าแล้วนะคะเนาะ มีแฟนมีครอบครัวออกแยกออกไปอยู่ต่างหากแล้วนะคะ มีลูกชาย 1 คน แล้วก็ลูกสาว 1 คนโตหมดแล้วเนาะ แล้วตัวแกไม่มีลูกด้วยกันนะคะ แกมาอยู่ที่นี่ด้วยกัน 10 ปี ทีเนี้ยช่วงเนี้ยช่วงระหว่างที่สามีแย่ แม่ย่านะคะได้เข้ามายุ่งทุกเรื่องกับกระดาษแล้วก็กับหลานนะคะเนาะถามไถ่และให้แกเซ็นนะคะนี่เป็นเรื่องที่แกกังวลมากๆเลยว่าอะไรจะเกิดขึ้นกับแกนะคะความเสียใจก็มีเนาะอยู่ด้วยกันมา10 กว่าปีสามีกับเมียรักกันดีนะคะแต่ว่าปัญหาใหญ่คือ ถึงจะเป็นบ้านของสามีเขามีมาก่อนนะคะลูกเขาก็มีแม่ย่าเขาก็อยู่ตรงนี้เนาะโอเคแกไม่ได้คิดห่วงสมบัติอะไรหรอกนะตอนนี้คือหนึ่ง นาทีสุดท้ายแล้วถ้าเกิดอะไรขึ้นทุกคนก็คือยอมรับในสิ่งที่หมอรักษานั่นเป็นสิ่งหนึ่งที่แกต้องเซ็นรับแกว่างั้น แม่บอก หมอพูดแต่ว่าทีนี้แกก็ไม่ได้เก่งกับภาษาอะไรนะคะทีนี้ลูกชายก็จัดแจงหากระดาษนั่นนี่มาให้แกเซ็นปัญหาคือตอนนี้สามี ไม่รู้เขาเรียกว่าไม่มีสติแล้ว คุยกันไม่รู้เรื่องแล้วนะคะทานแล้วก็ไม่ได้ทำใบอะไรไว้ให้แกด้วยเนาะเรื่องกระดาษนี้ไม่มีเลยนะคะเนาะ และสิ่งสำคัญทุกๆเรื่อง ตอนนี้ แม่ย่าเข้ามาจัดแจงกับลูกชายเข้ามาจัดแจงทุกอย่าง และยังมีคำถามจากแม่ย่าว่านะคะถ้าสามีเธอเสียเธอจะกลับเมืองไทยไหมเธอจะอยู่ทำไมถ้าไม่มีผัว สุดยอดอ่ะคำนี้อ่ะนะแกก็แป้วใจเลย อ้าว ฉันอยู่นี่เป็น10 ปีฉันมีงานทำทำไมอ่ะฉันมีสิทธิ์ที่อยู่ที่นี่ฉันมีพาสปอร์ตที่นี่ แกว่าอย่างนี้ แล้วทีนี้เขาก็นิ่งนะคะเขาก็นิ่งเนาะแล้วทีนี้หนึ่งสิ่งสำคัญเขามองว่า ประกัน อันนี้ในมุมของยายจ๋านะคะมุมของยายจ๋าที่พูดคุยกับสามีเนาะอย่าลืมว่าคนที่ ก่อนแต่งงานนะคะเมื่อก่อนที่เขาทำงานเนี่ยประกันทุกอย่างเนี่ยเขาจะลงให้แม่เนาะ คนนี้เขามีลูกก็อาจจะมีลูกเข้าไปด้วยนะคะมันมีสินส่วนนะสินส่วนเนาะแต่สามีบอกว่าถ้าเธอแต่งงานไปแล้วนั่นก็จะไปเป็นสิทธิ์ของเมีย สิทธิ์ของเมียนะคะแต่ยายจ๋าก็เห็นตัวอย่างมาแล้วอีกพี่คนหนึ่งก็คือเขามีสิทธิ์เพราะว่าชื่อของเขาต้องเซ็นรับด้วยนะคะเขาต้องเป็นคนเซ็นรับประกันนั้น ด้วย เนาะเพราะชื่อของเขาเป็นชื่อแรกอันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะสิ่งนี้แกเลยรู้สึกว่า อาจจะมีปัญหาแกพูดเลยนะพูดกับยายจ๋าพี่อาจจะพลาดเซ็นให้เขาไปแล้วก็ได้เพราะช่วงระหว่างยุ่งยุ่งวุ่นวุ่นไปโรงพยาบาลทำงานกับกระดาษเกี่ยวกับสามีนาทีสุดท้ายที่หมอพูดถึงเนี่ยหลายๆอย่างที่พี่เซ็นไปพี่ก็เลยนึกกลัวมาคุยกับยายจ๋าแกว่าอย่างนี้นะคะอุ้ยยายจ๋าก็เลยพูดขึ้นเนาะ ไอ้เรื่องเซ็นกระดาษเนี่ย ถ้าเราเซ็นไปแล้วก็ยากที่จะเอาคืนเด้อพี่เอ้ยว่ะ เนาะแต่อย่างน้อยนะคะหลายสิ่งหลายอย่างเนาะประกันที่ทำงานหรือ เงินเดือนแม่ไม้สำหรับอายุของแกก็50เนาะ50กว่าปีและ53ปีปีนี้อันเนี้ยเราไม่กังวล มันก็ไปตามกฎหมายของมันอยู่แล้วนะคะเงินเดือนเป็นชูนสามี ตรงนี้เราก็ต้องมาปรึกษากันนะคะว่ามันจะออกมายังไงเพราะฉะนั้นตอนนี้สามียังไม่ตายตั้งสติแล้วข้อควรระวังของเจ้าก็คือกระดาษนะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาเอามาให้เซ็นให้ อ่าน หรือไม่เข้าใจก็พยายามหาคนช่วยก่อนแล้วเราจะเสียเปรียบ เราก็เลยบอกกับแกไปอย่างนี้นะคะ หัวจิตหัวใจคนเรา ถ้า เขาเรียกอะไรแบบสามีก็แย่งอมอยู่แล้วงานเราก็ยังดิ้นรนที่จะต้องทำนะคะ แล้วนึกถึงความรักที่มีให้กัน โดยที่ไม่เกี่ยวกับแม่ย่ากับลูกเนี่ย มันเป็นอะไรที่ทำให้แกมีความสุขกับสามีคนนี้มากนะคะถึงแม้แกจะทำงานก็ตามไม่ได้จากสามีมากมายก็ตามนะคะเพราะความรักที่ดูแลกันมาแต่นี่สุดท้ายของชีวิต สุดท้ายของชีวิตในนึกถึงในใจฉันจะมีสิทธิ์ไม่มีสิทธิ์อยู่ในบ้านนี้หรอแป้วแล้วนะคะแป้วแล้วเพราะว่าคำพูดของแม่ย่าพูดขึ้นมาหาแกแบบนั้นเนาะแกก็แป้วแล้ว แล้วเราช่วงระหว่างเนี่ยแกก็เซ็นให้เขาเราก็ไม่รู้เขาอ้างว่าอันนี้ของโรงพยาบาลนะอันนี้ของอันนี้นะประกันนะนั่นนี่ทีนี้ความเร็วของแกโดยที่แกไม่อ่านเลยเขาก็จี้ให้เซ็นเซ็นแกก็เซ็นทั้งหมดนะคะแล้วมานั่งนึกนั่งย้อนแล้วมานั่งคุยกับเพื่อนๆพี่ๆเอาแล้วมันกระดาษอะไรแล้วพี่จะไปรู้ไหมล่ะ ถ้าเป็นคำนี้ก็บอกแล้วก็คอยดูกันนะคะผลก็ต้องรอนะคะรอจนกว่าเนาะ นาทีสุดท้ายหรือจนกว่า ทนายเปิดกระดาษหลังจากสามีตายนะคะอันนี้เราก็ไม่ได้แช่งเนาะเพราะว่าก็เป็นเวลาสุดท้ายแล้วอาจจะไม่กี่วันนี้เขาก็คงจะไปแต่ความทุกข์ใจของเขาแม่ย่าและหลานและลูกฝรั่งนะคะเข้ามาวุ่นวายในบ้านทุกสิ่งทุกอย่างจัดแจงเหมือนกับที่แกเป็นคนอื่น หลังจากที่ไม่มีสามีนะลูกปกติจะไม่ค่อยได้เข้ามายุ่งเลยนะคะแต่กลับเข้ามาอยู่วุ่นวายกับย่าเนาะ แค่มีย่าเพียงคนเดียวในบ้านตัวแกก็แย่อยู่แล้วนะคะเพียงแค่ไม่ใส่ใจไม่มาสนใจเพราะแกก็มีงานทำของแกเนาะก็หนึ่งคือโอเคผัวฉันดีสิ่งไหนทนได้ก็ทนสิ่งไหนหลบได้ก็หลบหลีกนะคะนี่หัวอกแม่ย่าลูกสะใภ้อยู่กันมาเป็น10 ปีก็ใช่ว่าจะลงรอยแต่ ที่แกอยู่ได้ เพราะสามียืนกลางไม่เข้าข้างทั้งสองฝ่ายนะคะแม้กระทั่งย่าบางครั้งสามีลุกขึ้นไฟนะคือเถียงแทนเรานะคะบางครั้งก็นิ่งมันก็ยังดีกว่าเนาะในสิ่งนี้แกก็เลยรู้สึกว่า สามีไม่ได้เอียงโอนไปหาแม่มากจนเกินไปในระยะอยู่ด้วยกันมา10 ปีเนาะแต่วันนี้เสาหลักของแกนะคะเสาหลักของแก แย่แล้วนี่สิแม่ย่าก็แก่แล้วเช่นกันแต่บอกถามยายจ๋าถามว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านของใครก็บอกว่าเป็นบ้านของสามีเพราะว่าย่าแก่แล้วถึงได้เอาย่ามาอยู่ด้วยนะคะเอาแม่เข้ามาอยู่ด้วยก่อนที่จะ ไปเอาพี่เข้ามาไม่กี่ปีนี้เองนะคะสำหรับแม่ย่าที่กลับมาอยู่กับลูกชายเนาะนี่เป็นสิ่งที่ตอนนี้แกทุกข์ใจนะคะเราก็ได้ หวังเนาะได้แต่หวังแล้วก็ได้เป็นกำลังใจว่า ฝรั่งก็คงจะ ทำอะไรให้ถูกต้องเนาะตามกฎหมายยายจ๋าก็เลยบอกว่าทุกอย่างเรื่องประกันชีวิตหรือเงิน เป็นทุนสามีอะไรพวกนี้เราก็พูดคุยกับทนายนะคะหนึ่งระวังเรื่องกระดาษแต่ก็พลาดเพราะว่าแกเซ็นไปหมดแล้ว ไอ้เรื่องคำว่าเซ็นไปหมดนี้ก็ไม่รู้ว่าเป็นกระดาษอะไรบ้างนะคะก็มารอฟังผลกันเนาะ ชีวิตไม่ใช่ง่ายนะคะ ยิ่งปัญหาลูกเลี้ยงแม่เลี้ยง นี่คือปัญหาใหญ่ กฎหมายเป็นสิ่งสำคัญจริงๆแล้วเราอยู่เนี่ย เราไม่ได้อยากให้สามีตายจากเพื่อจะหวังเอาสมบัติและเขาก็ไม่ได้มีอะไรก็มีแค่บ้านนะคะแล้วแกอยู่กันมา10 ปีแกก็ทำงานมานี่ไม่ได้ทำ3 ปีแรกเท่านั้นเอง7 ปีหลังมานี่แกก็ทำงาน ของแกนะคะแต่ไม่ถึงกับเต็มเวลาแต่ก็ไม่ได้วุ่นวายกับการใช้จ่ายทางเมืองไทย เนาะ เพราะว่า1แกไม่มีลูก2แกก็ช่วยเหลือพ่อแม่นิดๆหน่อยๆพี่น้องนิดๆหน่อยๆเท่านั้นในความรู้สึกแกก็เลยมีความสุขในสิ่งที่แกเป็นแกอยู่มา10ปีนะคะถึงแม้จะมีปากกระทบกระทั่งกับแม่ย่าที่อยู่ด้วยกันบ้างแต่อย่างน้อยก็มีสามีที่เป็นหลักยืนอยู่กับแกเนาะ บางครั้งเราเข้าใจบางครั้งเขานิ่งเหตุผลนั่นก็คือแม่เขาอันนี้เป็นความเข้าใจนะคะและสิ่งสำคัญเวลาไม่ได้อยู่ด้วยกันตลอดมันก็เลยทำให้แก ไม่ใส่ใจ มองผ่านมั่งเป็นลมมั่งกับแม่ย่าก็เลยอยู่ได้จนถึงทุกวันนี้แต่นี่สามีป่วยหนักงอมนะคะโรงพยาบาลวันนี้ก็เข้าเดือนที่5แล้วเป็นเวลาสุดท้ายที่แกทุกข์สุดๆเพราะช่วงนี้ก็โรคโควิดด้วยเนาะ เวลาก็อยู่บ้านมากขึ้นนะคะไปเยี่ยมสามีก็แทบจะไม่ได้มันก็จะเป็นช่วงเนาะในปัญหาทุกคนทุกๆคนรู้นะคะทุกๆประเทศในตอนนี้เนาะนั่นคือปัญหาใหญ่ของแกนะคะ ยายจ๋าก็หวังว่าเนาะขอให้ทุกอย่างเป็นธรรมนะคะตามกฎหมาย รอดูกันต่อไปชีวิต ข้อควรระวังนะคะเกี่ยวกับการเซ็นกระดาษเนาะ ตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งอย่าใจร้อนนะคะอย่าใจร้อนหาเพื่อนคนไทยหรือแฟนของเพื่อนช่วยอ่านได้มันจะเป็นสิ่งดีแก่เรามากๆนะคะเราก็มารอติดตามกันตอนต่อไปเนาะว่าถ้าเกิดสามีแกเสียแล้วมันจะออกมายังไงนะคะเพราะแกก็แป้วในหัวใจแล้วเพราะว่าแกเซ็นกระดาษไปหลายใบ ในตรงที่ลูกชายกับแม่ย่าให้มาเซ็นนะคะเนาะก็หวังว่าจะไม่เลวร้ายจนเกินไปในชีวิตของพี่เขาในชีวิตต่างแดนนะคะยายจ๋าก็เลยย้อนถามแกว่าแล้วถามจริงๆแล้วพี่จะกลับไปเมืองไทยไหมถ้าเกิดว่าหลังจากเดินเรื่องเงินเดือนแม่ไม้หรืออะไรเรียบร้อยแล้วอะไรอย่างเงี้ย ในมุมของแกแกยังไม่คิดในตรงนั้นนะคะเพราะว่าตอนเนี้ยเขายังมีความรู้สึกว่า มันชินกับตรงนี้มันอยู่กับตรงนี้แล้วเราก็ไม่ได้มีภาระมากมายทางเมืองไทยไม่ได้มีลูกนะคะนี่จุดหนึ่งเนาะก็เดี๋ยวมาติดตามกันอีกทีนะคะคลิปนี้ยายจ๋าก็มาเล่าสู่กันฟังเนาะประสบการณ์จริงจากพี่ที่กำลังเจอ ประสบการณ์ปัจจุบันตอนนี้เลยนะคะขอให้ทุกท่านมีความสุขสุขภาพแข็งแรงถ้ายายจ๋าพูดผิดตรงไหนหรือ ฝากข้อแนะนำตรงไหนไว้ได้ที่คอมเมนต์นะคะเนาะถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนใหม่ๆที่เข้ามานะถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม ยายจ๋าจากเบลเยียมอีแจ๋วปากแดงด้วยนะคะสวัสดีค่ะ